วันนี้มาอัปเดตข้าวนะครับ ข้าวสีชมพู โอ้โห ข้าวเขียวมาเยอะจัง ชมพูก็เลยน้อยๆเลย เกิดดีนะครับ เกิดอยู่ นี่ครับ ต้นละเม็ด ไหนล่ะ ต้นละเม็ดนะ อันนี้ต้องหาเวลามาถอนข้าวดีดออกนะครับ สีชมพู สีชมพู หญ้าเยอะมากครับ ข้าวเรา เขียวดีครับ ก็จะแดดจัดหน่อย สำหรับนี้เป็นข้าวเหนียวนะครับ แปลงบนนู้นก็จะเป็นข้าวเจ้านะครับ อันนี้ข้าวเหนียว แล้วที่เรามองเห็นฝั่งนู้นนะครับ ก็คือข้าวสีชมพูของเรา ก็ต้องมากำจัดหญ้าอีกรอบนึงนะครับ รอให้ข้าวโตอีกสักนิดก่อน ให้ข้าวขึ้นกอเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาจัดการเรื่องหญ้า ตอนนี้ข้าวมันยังเล็กอยู่นะครับ แทบมองไม่เห็น แต่หญ้าก็พอสมควร อันนี้เนี่ย เห็นเขาบอกว่าข้าวเนี่ยมันถ้าตัดใบแล้วมันจะสวย เดี๋ยวเราจะลองดูว่ามันจะสามารถตัดใบได้ไหม ตัดใบข้าวได้ไหม ถ้ามีคนตัดนะครับ ก็จะจ้างเขามาตัด ไม่รู้เขาจะตัดให้ไหม เขาบอกว่าตัดแล้วมันจะสวย เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวลองไปหาดูเนาะ เผื่อมีคนมาตัด มันก็จะได้ข้าว เขาบอกข้าวมันจะขึ้นเสมอกันนะครับ หลังจากที่เราตัดใบละ อันนี้คือการอัปเดตการทำนานะครับ ก็ยังไงก็ จะมาอัปเดตการทำนาของเราให้ฟังเรื่อยๆนะครับ ให้ชมให้ฟังกันเรื่อยๆ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามที่ผ่านมาได้ พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนละ เหลืออีกหนึ่งคนก็จะครบ สองพัน นะครับ ฝากด้วยนะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ